ค่ะ Coffee with Love ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรโมชั่นตัวใหม่ของเรานะคะ ราคาอยู่ที่ 12,600 บาท เราจะได้เครื่องชงรุ่นนี้นะคะ บวกกับเมล็ดกาแฟเอาไปใช้ชงกันได้เลยนะคะ เรามีความพิเศษเพิ่มมาค่ะ ก็คือในส่วนของชามัทฉะ ชามัทฉะของเรานะคะ จะแถมอุปกรณ์ไปด้วยนะคะ สามารถทำขายได้เลยค่ะ ในส่วนของชาเขียวนะคะ แล้วก็จะมีแปรงชงชา ที่วางแปรงชงชานะคะมันจะเป็นอุปกรณ์มาด้วยกัน ช้อนตักชาค่ะตะแกรงนะคะ แล้วก็ถ้วยชงชากัน เดี๋ยวเราจะมาชงชาเขียวมัทฉะกันนะคะ ว่ารสชาติของเราจะดูหน้าตาน่าทานแค่ไหนติดตามกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องเอาน้ำร้อนนะคะ เตรียมไว้ชงชากัน น้ำร้อนเนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถใช้จากเครื่องชงกาแฟของเราได้เลย หรือถ้ามีกาน้ำร้อนนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของผงชานะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ในเซตนี้นะคะ ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ 12,600 บาท เรามีชาที่แสนจะเก๋ไก๋ขนาดนี้นะคะ ให้คุณลูกค้าเราได้ทดลองชิมกัน ในส่วนนี้ น้ำร้อนนะคะ เราก็จะมาใช้แปรงนะคะ คนชาให้ละลายเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมด้วยไซรัป ชาของเราสามารถที่จะมาเพิ่มเติมในส่วนของนมเพิ่มเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูหน้าตา ชามัทฉะของเรากันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสูตร คลาสสิกแล้วนะคะ ลองติดต่อสอบถามกันมาได้นะคะทุกสาขาของเรานะคะ ในเซ็ตโปร 12,600 บาทนะคะ ขอบคุณนะคะ